สวัสดีครับไม้ครูไม้ตะพดไม้โฟร์อินวันตัวนี้จะเป็นไม้เท้าเศียรจตุโลกบาลทั้งสี่พระเหนือพรหมนะครับอ่ายาวมีความยาวครับเป็นไม้เท้าซ่อนเข็มซ่อนมีดซ่อนปากกาซ่อนมีดหมอนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า พร้อมฐานครบชุดนะครับพร้อมใช้งานครับตัวนี้ก็รอการปลุกเสกเสร็จแล้วนะครับ รอการปลุกเสกนะครับตัวนี้ เก็บรายละเอียดแล้วนะฮะ ความยาวนะครับเนี่ยเศียรจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ อ่าต่อครับเศียรจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับตัวนี้นะครับ พระเหนือพรหมนะครับ สวยมากครับตัวนี้ เศียรสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปากกานะครับปากกาไม้เจิมเหล็กจานนะครับ ปากกาครับเมตตามงคลนะครับ ตัวนี้ครับจานอักขระจานตะกรุดได้นะครับเขียนเซ็นชื่อได้ครับเจิมหน้าผากได้ครับปลายอ่าเราจะมาถอดกันให้ดูนะครับ ยังไงบ้างอ่าเรามาถอดกันให้ดูเดี๋ยวมาถอดกันนะครับ อ่าครับเรามาต่อกันครับตัวนี้ก็จะมาถอดกันให้ดูครับตัวนี้เศียรสามารถถอดสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับตัวนี้ นี่สับเปลี่ยนได้ถอดได้ครับใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้ครับเข็มยังไม่เสร็จลืมไป ตัวนี้ใส่ตะกรุดใส่มวลสารใส่ช่องเข็มได้นะครับตัวนี้เศียร สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับเป็น หัวตัวนี้ก็ได้นะครับหัวขุนตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้เราก็จะมาดูกันว่าภายในมันมีอะไรไหมด้านในก็จะเป็นพระขันนะครับพระขันซ่อนซ่อนเข็มซ่อนมีดนะครับตัวนี้นะครับ พระขันนะครับ ซ่อนเข็มซ่อนมีดนะครับสามารถถอดได้นะครับ ไปต่อคลิปสองได้นะครับคลิปแรกไม่เต็มนะครับไม่หมดนะครับ บรรยายไม่หมดนะครับ ถอดได้ครับ ใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้ถอดได้ นะ ความยาวของเขา ก็มาดูกันตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเจิมได้ครับเจิมหน้าผากเจิมหน้าผากเจิมอะไรได้นะครับตัวนี้ ใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้สามารถถอดได้นะครับ อ่าสามารถถอดได้ครับ ถอดได้สลับหัวก็ได้นะครับสลับหัว สลับหัวก็ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกาครับเป็นหัวปากกา จานอักขระจานตะกรุดได้นะครับถอดใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้นะครับเราทำให้เผื่อท่านไปใส่อีกนะครับเนี่ยใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้ฮะ ใส่ตะกรุดก็เอาตะกรุดพันรอบเลยนะครับ แล้วก็พันไม่ต้องแน่นมากครับรวมๆตะกรุดใส่มวลสารไป ตัวนี้จะเป็นปากกานะครับปากกาเมตตามงคล จานอักขระจานตะกรุดได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กจานครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเหล็กจานครับจานตะกรุดจานไหนได้ครับหัวแข็งเป็นหัวเหล็กคาบายครับตัวนี้ ชมกันใกล้ๆครับก็ย้อนกดไปดูวิดีโอด้านหน้าด้านด้านในได้นะครับเฟซตามเพจของเราก็ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง แปด สาม สอง เก้า โทรแอด lineID เบอร์นี้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้เท้าเลยนะครับสูงมากครับความยาวของเขานั่งแล้วก็ท่วมหัวเลยนะครับเนี่ย เป็นไม้เท้าได้เลยครับ ตัวนี้ทำขึ้นมาเป็นพิเศษยาวเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้สุดไม้ครับ โอเคครับฝากไปด้วยครับ ฝากกดติดตามชมผลงานกันด้วยครับ ความยาวของเขา ดูกัน ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะ ความยาวครับ โอเคก็ฝากด้วยครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอ่ะเรามาชมกันฝั่งนี้ก็ได้ ความยาวเขานะครับ จากพื้นนะครับ เหี่ยวนะครับเป็นไม้เท้าได้เลยนะครับ เป็นไม้เท้าได้เลยนะครับ เจิมหน้าผากเจิมอะไรได้เลยครับตอนนี้ โอเคก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ